สวัสดีครับ วันนี้ครูต้าจะให้ครูแทนสร้างกล้ามเนื้อขาไว้สำหรับเตะให้มีพลังให้มี power ครูแทนจะมาช่วยผมในด้านขานะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการ train ให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงและเตะแรงขึ้น เราจะทำไงบ้างมาดูกันครับ